นะครับในจำนวนยาบ้า 200 เม็ดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 65 นะครับ ต่อมาก็เลยมีการสืบสวนขยายผลนะครับ ขยายผล มาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งนะครับ มาทราบว่ามีที่พักยานะครับ อยู่ที่ในเขตพื้นที่ของสน.บุคโลนะครับ
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่ายิ่งจับยิ่งเยอะจริงๆครับสำหรับเครือข่ายยาเสพติดครับวันนี้เองทางด้านเจ้าหน้าที่ปปส.เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาล 8 เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาล 9 รวมทั้งกองทัพไทยครับทั้ง 3 หน่วยงานนี้ได้ระดมกำลังกันครับลงพื้นที่ไปที่ฝั่งธนบุรีครับหลังจากที่เมื่อช่วงปลายปี 2565 ที่ผ่านมามีการจับกุมผู้ต้องหาได้เพียงแค่1รายครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการขยายผลจนวันนี้นะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหานะครับในย่านฝั่งธนพร้อมของกลางและทรัพย์สินกว่า 25 ล้านบาทครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาสำนักงานปปส.ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล 8 นครบาล 9 และกองบัญชาการกองทัพไทยครับลงพื้นที่ย่านฝั่งธนบุรีปิดล้อมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญสืบเนื่องจากเมื่อปลายปี 2565 ได้มีการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้า 60,200 เม็ดและยาไอซ์ 69.19 กรัมด้านเลขาปปส.ครับนายวิชัยชัยมงคลได้พูดถึงการปิดล้อมครั้งนี้ว่ามีจุดเริ่มต้นจากการจับผู้ต้องหาเพียง1รายพร้อมกับข้อมูลเชื่อมโยงกับผู้ค้ารายย่อยและลูกค้าจำนวนมากทำให้สามารถออกหมายจับได้ 39 เป้าหมายการลงพื้นที่ครั้งนี้สามารถทำการปิดล้อม 21 จุดสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 11 คนด้วยกันครับโดยหนึ่งในนั้นคือการจับกุมนายนราธิปครับพร้อมของกลางยาอี 120 เม็ดคีตามีน 25 กรัมพร้อมเครื่องชั่งและกล่องหมักฝรั่งติดแม่เหล็กที่ใช้ในการลักลอบส่งยาเสพติดเบื้องต้นยึดทรัพย์สินในเครือข่ายนี้เป็นบัญชีสมุดเงินฝากบ้านพร้อมที่ดินรถยนต์รถจักรยานยนต์พระเครื่องทองรูปพรรณและทรัพย์สินอื่นๆจำนวน 141 รายการมูลค่ากว่า 25 ล้านบาท